สวัสดีครับ มั้นชี่จะไปเที่ยวอีกแล้ว นี่กระเป๋ามั้นชี่นะครับ ของใคร ฮะของใคร ของใคร หนูจะไปเที่ยวอีกแล้วเอาเข้ามาเร็ว เอาเข้ามา อึ๊บ เข้ามาครับเอาเร็วของใคร เอาเข้ามาเร็ว <laughs> จะไปเที่ยวไหน จะไปเที่ยวไหนครับ จะไปเที่ยวไหนครับ วันที่จะไปเที่ยวไหน ไปไหมอ่ะไม่ไปจะขึ้นนะอ่ะไปแล้วอ่ะขึ้นมาเลยเอาเร็วเข้ามาลูกเอาใหญ่กว่าถุงอีก <laughs> เอาเร็วเข้าไปเลย เอาเข้าไปเลยครับ เข้าไป มาแล้วเข้ามา เข้ามาแล้วอึ๊บ โอ้โหเข้าไปเลย เก่งเว้ยเอาเข้ามา อึ๊บจะไปแล้ว <laughs> จะไปแล้ว จะไปแล้ว กระเป๋าของมั้นชี่ เอาเร็วใส่เร็วเอามุดเข้าไป อึ๊บ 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 ไป ไปละ จะไปเที่ยวแล้ว ถึงที่ละ ถึงแล้ว ถึงหรือยัง ยังไม่ถึง จะไปเที่ยวแล้วไปไหม ไปก็ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ไม่ไปโอ้ห่วงกระเป๋า กลัวไม่ได้เที่ยวเหรอ เปิดประตูให้เอาป่ะ เอาเร็ว ไม่เอาอีก ห่วงกระเป๋าเว้ย กระเป๋าใคร <laughs> นอนเลย ไม่ลุกเลย เธอไม่ลุกเลยเหรอ ออกป่ะนี่ประตูอะ ออกไหม ไม่ออก กลัวไม่ได้ไปเหรอ ออกป่ะ ออกไหมครับ ออกไหมครับ ไม่ออก <laughs> รอไปก่อน ไปแล้วป่ะ ไปเที่ยวกันก่อนป่ะไปวิ่งกันก่อน ไป ออกไปวิ่งแล้วไปเร็ว ออกมา ออกป่ะ ไม่ออก ทุกทีเปิดประตูก็ออกแล้ววันนี้ไม่ออกเหรอ มาแล้ว มา ออกมาแล้วไป <laughs> ไม่ออก อ่ะนี่ก็ไปเก็บที่เก่า อึ๊บ ไป ไปแล้ว ออกแล้ว <laughs> โอเคบ๊ายบายไปละ